คำว่าตามุ้งเกล็ดกระดี่สิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องมันเป็นธรรมชาติของพระครับ ธรรมชาติของพระของเนื้อชนิดนั้นๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเนาะอันนี้คือจุดที่สำคัญมากๆนะครับ มา
ที่บอกว่าแล้วถ้าเกิด
สวัสดีครับ
เป็นพระเก๊เนี่ยจะมีไหมคะตามุ้งเกล็ดกระดี่
คือจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีได้บางทีพระห้อยใช้เนื้อลักษณะคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
เนาะแต่ว่า ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไงองค์ประกอบทั้งหมดคืออะไร คือหนึ่งคือต้องพิมพ์ต้องถูกสมมติว่าพระองค์นั้นๆมีเกล็ดกระดี่เหมือนกันแต่พิมพ์นั้นไม่ถูกอ่ะมันก็จะไม่ได้นึกออกไหมพระเนี่ย
ค่ะ
คือคำว่าเก๊เก่าหรือว่าเก๊ดีๆอ่ะ วัสดุที่เขามาทำเนี่ยคือวัสดุที่ดีนะ ยกตัวอย่างเช่นสมัยโบราณเนี่ยมันมีพระเนื้อชินอยู่ ส่วนหนึ่งเนาะที่เขาบอกเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เนื้อมันเหมือนกันได้ คือเขาจะเอาพระสมมติว่าพระตะกรุดสนิมแดงเนี่ยเขาจะเอาพระ แก้บนหรือว่าพระเนื้อชินเก่าๆที่ไม่เล่นกันน่ะ เอามาขึ้นแม่พิมพ์ปั๊มใหม่ พระที่ไม่เล่นเนื้อเขาแท้ถูกไหมเก่าแท้เหมือนกันเอาเนื้อประเภทเดียวกันเอามาปั๊ม ปึ้ม แล้วก็ไปเลี่ยมปิดขอบให้ดีขอบข้างๆมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้โครงสร้างของพิมพ์อ่ะมันก็ใกล้เคียงเนื้อดีเราส่องเข้าไปอุ้ยเนื้อแท้เลยแต่จริงๆแล้ว ความผิดเพี้ยนของพิมพ์ของการทำมันก็มีนะครับ พระสมัยก่อนเขาบอกเอ๊ะ สมัยก่อนสมเด็จ ลุงหลัดสมเด็จ จ่าอะไรนะที่อยู่ท่าเรืออยู่กรมอู่ เขาบอกสมเด็จลุงหลัดเจดีขายได้องค์เป็นหมื่นเราก็เอ๊ะสมเด็จลุงหลัดนี่มันเหมือนยังไงนะ เราก็ไปถามคนเก่าๆนะคนเก่าๆก็บอกว่า พระเนี่ย เก๊ที่เหมือนที่สุดอ่ะถ้าใครตามคลิปผมนะของ <coughs> อาจารย์ชัยคอลาย อาจารย์ชัยบอกว่า พระเนี่ย จะทำให้เนื้อจัดเนื้อดีเนี่ยมันต้องเอาพระเก่าอ่ะ ตำ คนที่ทำเก๊ดีอ่ะในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็เอาพระเก่าๆนั่นแหละวัดสำปื้มมั่งอะไรมั่งมาโขลกมาตำ ผสมเคล้ากัน ให้มันได้เนื้อที่เก่ามวลเก่าๆอ่ะ นั่นแหละนะมันก็เลยทำให้เนื้อเก่าเขาก็ใช้พระเก๊เนี่ยมาถอดพิมพ์ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวล เชื่อผม จากการวิเคราะห์ของ พจน์ท่าพระจันทร์นะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีความไม่เป็นธรรมชาติ ผมถึงบอกว่าสูตรสำเร็จของผมเนี่ยคือ4อย่างในการดูก็คือ1คือพิมพ์ นะ2เนี่ยคือมวลของวิธีการทำนะ3เนี่ยคือเนื้อหา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือธรรมชาติของพระ ถ้าเมื่อไหร่ทั้งหมดทั้งมวล4อย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่เรา เริ่มพิจารณาจนถึง จบการพิจารณาเนี่ยมัน cover มันเขาเรียกอะไรมันไปในทิศทางเดียวกันมันดูแล้วมันครบองค์ประกอบตรงนี้ แน่นอนพระองค์นั้นแท้ นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเมื่อสักครู่
ค่ะยุทธนา